จุดที่น่าสนใจของเขาอ่ะเขาคือนักฟุตบอลผมว่าไม่กี่คนอ่ะที่ไปเดิน Paris Fashion Week
ใช่
มันไม่ธรรมดานะครับกับการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งเดิน Paris Fashion Week นี่ภาพนี้อย่างที่บอกตัวบ่งบอกทุกอย่างว่าเขาอ่ะคือเป็นตัวตึงวงการแฟชั่น นี่คือแบบเดินให้หลุยส์วิกตองเลยนะโคตรไม่ธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโน่ครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการอะไรครับ
นี่คือรายการ Main Thing ครับ เราจะมาคุยเรื่อง sport lifestyle อ่า
Sport Lifestyle ซึ่ง อี พี นี้นะครับผมเราเราพูดถึงเรื่องนักฟุตบอลคนหนึ่งที่คุณนิยามว่าอะไรนะ
เป็นนายแบบ
นายแบบเหรอ
เต็มตัว เป็นนายแบบเต็มตัว
นายแบบเต็มตัวเลย
เต็มตัวเลยที่เตะบอลได้นิดหน่อย
เตะบอลได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
และจริงๆคือแบบเขาเนี่ยมีความสุดยอดจนถึงขนาดแบบไม่ได้เป็นแค่นายแบบแล้วป่ะ
ใช่ เป็น Creative Director แล้วก็เป็นนักอนุรักษ์ด้วย
อืม นักอนุรักษ์ด้วยใช่ไหมซึ่งจริงทุกคนเห็นที่ปกแล้วแหละว่าเรากำลังพูดเรื่อง Hector Bellerin จุดที่น่าสนใจของเขาอ่ะเขาคือนักฟุตบอลผมว่าไม่กี่คนอ่ะที่ไปเดิน Paris Fashion Week
ใช่
มันไม่ธรรมดานะครับกับการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งเดิน Paris Fashion Week ซึ่งทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าในวงการสายแฟร์แล้วกันเนาะเขาทำอะไรมาบ้าง
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยคือผมอยากจะเล่าอันนี้อันนี้ผมขอเล่าในมุมผมนะ
อ่ะได้
ก็คือแบบเฮ้ยแม่งแบบทำงานออกแบบด้านแฟชั่นเยอะมาก เดี๋ยวเราไล่ดูไปเลย อย่างแรกเลย ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม เนาะเบเยรินเนี่ยเคยมีโอกาสได้ออกแบบคอลเลกชันให้ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยอันเนี้ยโหรูปแรก อันนี้คือเป็นคอลเลกชันที่เบเยรินเขาทำกับ เอช แอนด์ เอ็ม เนาะด้วยความที่เบเยรินเนี่ยเขาเป็นคนที่แต่งตัวหลากหลายสไตล์อยู่แล้วเนาะถ้าเราเห็นใน
อืม
Instagram เขาอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งแบบเป็นวินเทจเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คอลเลกชันเนี้ยผมมองว่าด้วยความที่เทรนด์ของ
วินเทจ
เอช แอนด์ เอ็ม อะช่วงหลังมันเป็นแนวแบบว่าใส่ง่ายใส่ได้ทุกคนมันก็เลยออกมาเป็นแบบกลิ่นแบบมินิมอลหรือเปล่า
เป็นอ่าเป็นสีเรียบๆส่วนใหญ่
เออเป็นสี earth tone minimal อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยก็คือจริงๆทำได้ดีเลยนะครับเนี่ย hoodie อ่ะโหสวยมากผมว่าเป็นคอลเลกชันหนึ่งอ่ะที่คนไทยอ่ะใส่ได้และอย่างตัวอย่างชุดเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันออกแนวแบบ workwear ป่ะ
อัน อันนี้จะเป็น workwear หน่อย
เออเออ
ดูจากเนี่ยตรง ตรงเชิ้ตใช่ป่ะ
ใช่
มันจะมีความแบบผ้าแข็งๆนิดนึง
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าคนไทยใส่ได้สบายเลยนะ
ใช่ให้ความเข้าใจก่อน workwear มันเป็นสไตล์ที่จริงๆคำว่า work อะเนาะมันก็บอกชัดเจนแล้วว่าแบบใส่ไปทำงานแต่มันก็จะเป็นทรงแบบเหมือนมีความแบบอเมริกันอเมริกันหรือว่าแบบ
อืม
Japanese boy
อืม
นิดนึงเนาะแล้วโทนสีมันจะมีความแบบยีนที่ไม่แรงมากอันเนี้ยใส่ได้จริงๆ
ใส่ได้ใส่สบาย
โหจริงน่าเสียดายคอลเลกชันนี้มันน่าจะออกมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
อ่า ต้องเกริ่นก่อนว่า
อืม
ไอ้คอลเลกชันเนี้ยของ เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะ
อืม
อ่า พวกวัสดุมันทำมาจากแบบ รีไซเคิล แล้วก็พวก
อืม
อ่า ออร์แกนิก
อืม
อย่างเช่นใยฝ้ายอะไรต่างๆเนี้ย
โอ้คุณรู้ลึกเนาะ
อืม
cotton ร้อยอันเนี้ย cotton ร้อย
อ่า cotton ลอย อ่ะ
นั่นแหละ เฟี้ยวเลย ต่อมาชุดนี้ดีมาก ชุดนี้คือเหมือนแบบถ้าในมุมผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันใส่ออกงานได้ มันมีความแบบ semi-formal
แบบ อ่าใช่ใช่มี
และจริงๆเนี่ย
formal นิดนึง
หมวกเนี่ยก็จะเป็นแบบของแบบ เอช แอนด์ เอ็ม เลย
ที่จริงเขาเอาหมวกมาใส่ให้มันดูแบบมีลูกเล่นขึ้นแล้วก็มันก็ไม่แบบไม่เป็นทางการเกินไป
ชิล
นะมันจะทำให้ดูแบบชิลขึ้น
อ่า เออ ให้มันดูชิลขึ้น นี่ชุดหนึ่ง ชุดเนี้ยผมแบบ ผมชอบมากเลยนะ กับแบบเทรนของแบบการใส่เสื้อผ้าแนวแบบ เขาเรียกผ้าร่มเนาะ จริงๆอันเนี้ยคือเป็นเทรนหนึ่งเนาะ ที่ ที่มันเริ่มมาในประเทศเราคือเป็นเสื้อแนวแบบผ้าร่ม
อืม ผ้าร่มก็คือเอาง่ายๆมันจะเหมือนแบบสไตล์ outdoor
อืม
พวก North Face อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมซึ่งผมว่าไทยคนไทยแม่งใส่ได้สบายเลย
จริง ก็เนี่ยแหละ คือ คือที่เราเลือกไอ้คอลเลกชันของ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยมานั่งพูดก่อน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นคอลเลกชันที่คนไทยใส่ได้จริงๆใช่ใช่
ใช่แล้วมันเข้าถึงได้ เอช แอนด์ เอ็มราคาก็ไม่แพงมาก
สมมุติว่าถ้าไม่ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม
อืม
อยากแต่งตัวอย่างเงี้ย ไปซื้อไหนดี ไปซื้อแนวไหนดี
จตุจักรมี
ตรงไหน โซนไหน ริมรั้วป่ะ
ต้องเดินหาจตุจักรใหญ่มากตึกแดงตึกแดงก็มี
ต้องเดินหาใช่ไหม เออเออครับผม ใครก็เป็นเบเยรินคอลเลกชันนี้ได้เนาะ
ถ้า
อืม
เลือกที่จะแบบว่า mix and match อะ
อืม
ผมว่า Uniqlo หรืออะไรเงี้ยพวกแบรนด์พวกเนี้ยมันใส่แต่งตัวง่ายอยู่แล้วอะมันแบบเป็นสี earth tone เป็น beige beige อย่างเงี้ยเราใส่สบายคนไทย
แล้วอืม แล้วก็จริงๆอ่ะ เทรน เทรนสีเนี้ยมันเป็นสีที่แบบค่อนข้างจะเป็นเทรนอยู่แล้วเนาะ เทรนที่เป็น
อืม
earth แต่ว่าไม่ใช่น้ำตาล ไม่ใช่ขาว ไม่ใช่ดำ
ใช่
เฟี้ยว เฟี้ยว เซตนี้แนะนำครับ แนะนำ แนะนำ ต่อมาเนี่ยคือความ beyond ของเบเยรินน่ะ ที่ผมหาข้อมูลมานะ คือเขาอะออกแบบยันเสื้อผ้าฟุตบอลที่อยู่ในเกม
ช่วงโควิดล็อกดาวน์
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนน่าจะเคยแบบเล่นฟีฟ่า ผมว่าทุกคนเคยเล่นฟีฟ่า
ใช่ฟีฟ่า
มันจะมีหมวดหนึ่งที่แบบว่าเป็นชื่อโวต้า ที่แบบเป็นเล่นเหมือนแบบเป็น career mode ป่ะ ใช่ไหมเออ
เป็น feel แบบ street ไหมน่า street football
ใช่ เป็น street football อ่ะ ซึ่งแบบความ beyond ของเบเยรินอ่ะ คือเขาเป็น creative director ของโวต้าฟุตบอล
อืม
เนี่ย โคตรตึง เนี่ย อย่างชุดเนี้ยคือ ถ้าถามว่าในชีวิตจริงใส่ยากไหมใส่ยากนะ ถ้า ถ้ามุมผมนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ hip hop culture นิดนึง
อ่า
เออ
ถ้าเอาจริงๆผมว่ามันใส่ได้ทุกคนเว้ยแต่แบบ
อืม
แค่บางคนมันจะรู้สึกว่าไม่ self กับตัวเองเพราะมันมีแบบสีสันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบแค่ขาวดำ
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่ผมว่าคนไทยน่าจะไม่ค่อยใส่กัน
เออ
เอาจริงแบบเนี้ยแต่ถ้าลงลึกหน่อยอ่ะในเสื้อแต่ละตัวมันจะมี
อืม
story ของมันใช่ไหมครับ
อืม เช่น
อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยตัวสีสีอย่างเงี้ยเบลินออกแบบโดยมีความคิดว่าอันเนี้ยมันจะทำแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ซึ่งมันไม่ได้แค่ฟุตบอลอ่ะเขามีความไอเดียของเขา
มันไปได้ไกลกว่าแต่จริงๆอ่ะ
ใช่
สไตล์โดยรวมอ่ะ มันคือเสื้อบอลสไตล์วินเทจที่เราคุ้นตาสมัยก่อนเนาะ
อืม
ที่เป็นเหมือนแบบพวกเสื้อบอลยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ จริงๆอ่ะผมชอบความแขนยาวของเขานะ ผมว่าแขน แขนยาวเนี่ยมันเป็น signature หนึ่งของแบบเสื้อบอลวินเทจอะ ใส่ได้แล้วก็ถ้าสมมุติแบบเบรกด้วยการข้างล่างเป็นกางเกงยีนเอวสูงอะ เออ พี่ว่าโดน
เอวสูงด้วยนะ
เอวสูง เอวสูงเลยแล้วใส่เข้าในกางเกงอ่ะ ถ้าไป search ดูมันจะมีรูปเบเยรินอ่ะที่เขาไปงานสักงานหนึ่งของเรอัลเบติสอ่ะเขาจะใส่เป็นกางเกงยีนแล้วก็เป็นเสื้อเรอัลเบติสซึ่งมันก็จะมีความแบบวินเทจวินเทจอ่ะนี่ชุดนี้เลยเห็นป่ะเนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะจริงๆจริงๆเรื่องหนึ่งที่แบบข้ามมาพูดให้ฟังก่อนคือเสื้อบอลอ่ะจริงๆมัน match เป็นแฟชั่นได้จริงๆนะถ้าถ้าเราเลือกลายดีๆเช่นเหมือนอย่างเงี้ยลายทางอะไรเงี้ยมันคือแบบสัญลักษณ์ของเสื้อบอลวินเทจอ่ะ
อืมมันดูสนุกขึ้น
ใช่ใช่แล้วอย่างตัวเนี้ยอ่ะกางเกงก็เป็นยีนเอวสูงหน่อยอย่างที่ผมบอกเล่นกับเข็มขัดสีดำรองเท้าขาวหน่อยเนี่ยคือมันไปได้มันไปได้จริง
ถ้าพูดถึงเสื้อลายอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าคอลเลกชันที่เขาทำกับก๊อปแวงก็ดี
เอองั้นเข้าเรื่องก๊อปแวงเลย
อ่า
เนี่ยอ่ะคอลเลคชันก๊อปแวงก๊อปแวงเป็นของใครเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า ดีไซเนอร์คือ Tyler The Creator นะครับ เป็นแรปเปอร์หรือเป็นนักร้องคนหนึ่ง
อืม
แต่ละ season ของเขาอ่ะเขาจะแต่งตัวไม่เหมือนกันเลย
อืม อืม
บางวันก็อินกับแต่งตัวเป็นแบบก๊อปใส่หมวก
อ่าใช่ใช่ใช่
ก๊อปอ่าใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าหนังอะไรเงี้ยแล้วแต่วันของเขา
อืมแต่คอลเลคชันนี้มันเป็นแนวแบบเสื้อผ้ากีฬาป่ะ
ใช่ใช่ซึ่งดูจากชุดอะคือถ้ามันแบบลายตรงมันจะดูเรียบไป
อ่า
อ่า มันจะทำให้ไม่สนุก
อืม
เนี่ยซึ่งลายมันจากเสื้อมาลงมากางเกงเงี้ยมันทำให้แบบว่ามีความสนุกมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าจริงก็ใส่ได้นะผมว่าเท่ใส่เตะบอลอะ
อืม ใส่แต่บอลเท่แล้วราคาเท่ไหม
ราคาก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
ราคาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะลองไป search ดู
อ่ะอย่าง ถ้าใส่เสื้อกับผมว่าถ้าเป็นกางเกงแบบ กางเกงชีโน่หรือกางเกงยีนสีเทาๆอะไรเงี้ยผมว่าก็ก็เท่อยู่นะ
อืมก็น่าจะได้แต่ก็ต้องแบบอยู่ในความแบบ complement สีที่เป็นน้ำเงินขาวดำอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
ตัดชมพูอย่างนี้ไม่ไหวเนาะ
ฉีกเกิน
เออน่าจะฉีกเกินไม่น่าไหวจริงๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือ
ฉีกเกิน
เบเยรินเป็นคนที่แบบตัด mullet แล้วเข้ามากอ่ะ
ทรงแฟชั่นยุคนี้
เออทรงแฟชั่นมันเป็นเทรนด์เนาะมันเป็นเทรนด์
อ่า เป็นเทรนด์
อ่ะอย่างอ่ะพูดถึงตัวนี้หน่อยเตอตัวชุดวอร์มหน่อยเป็นไงอืม
ถ้าเอาความคิดผมนะมันเหมือนแบบเสื้อของฝรั่งเศส
เอออยากรู้ว่าตรงนั้นไหมเออเออใช่
อ่าอย่างเช่น ถ้าแบบเปลี่ยนลายก๊อปเนี่ยเป็นตาไก่อ่ะโหฝรั่งเศสเลยชุดเนี้ย
อืม อืม เออแต่โดยรวมว่าเท่
เท่เท่เท่
ใส่ง่ายใส่ง่ายใส่ได้จริงๆอ่ะแวบแรกที่พี่เห็นอ่ะพี่นึกถึงเสื้อเสื้อวอร์มชุดสมัยก่อนอ่ะของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ใส่ง่าย
แต่แค่สีอ่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้มันจะออกฟ้าอ่ะแถมชุดนี้ตั้งหน่อย hoodie เท่นะโลโก้วินเทจมาก โลโก้แบบเท่มากเนี่ยแล้วดูแบบ
เนี่ยอะ อย่าง signature ของก๊อปอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบอ่าสีพาสเทล
อืม อืม อืมในรูปนี้มันมีความเจ๋งหนึ่งที่ผมชอบนะ Converse Chuck Taylor
อ๋อนึกว่าโกหนูข้างหลัง
ไม่ใช่แหมเสื้อ hoodie นะ
อ่ะ
กางเกงฟุตบอลนะใส่กับ Converse เออเท่นะคือคือ match ได้จริงๆแล้วแบบเราแต่งตามได้นะเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายผมว่า
ทำได้
Converse เป็นสัญลักษณ์ของการแต่งตัวแนววินเทจประมาณนึงซึ่งจริง Converse เนี่ย Chuck Taylor เนี่ยไม่ใช่รองเท้าสเก็ตอย่างที่ทุกคนเข้าใจเดี๋ยวอาจจะหาโอกาสเล่าให้ฟังอันนี้ถือว่า
อืม
spoil ก่อน
สปอยสปอย
โอเคมีคอลเลคชันไหนอีกครับอ๋อเขาทำรองเท้า
อ่ะ
เขาทำรองเท้าอ่ะเดี๋ยว
เขา custom รองเท้ากับ KidSuper ก็คือ KidSuper เป็นแบบดีไซเนอร์ที่นิวยอร์กนะครับเพิ่งล่าสุดก็คือเพิ่งทำกับเอ่อหลุยส์ตองเขาจะมีความเป็นแบบตามชื่อ KidSuper นะ
อืมมันมีความเป็นเด็กมีความสนุก
อ่ามีความเป็นเด็กมีความสนุกอ่าอย่างเช่นรองเท้ามันก็จะมีลายเป็นแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยคุณมีความเห็นไงกับรองเท้านี้ครับ
อืม อืม มันอ่ะมันมากอ่ะคือด้วยความที่รองเท้าอ่ะมันในในวงการฟุตบอลอ่ะเนาะมันจะมีความแบบเหมือนเล่นสีเล่นอะไรกันแรงอ่ะคือแบบอย่างสมมุติว่าถ้าเทรนของแฟชั่นคนแต่งตัวพาสเทลอ่ะแต่รองเท้ามันไม่ใช่ไงมันคือแบบบางทีสีส้มสีเหลืองซึ่งอันเนี้ยมันเสน่ห์ของมันอ่ะพี่ว่านะมัน
อืม
based on ด้วยพื้นสีขาวแต่ลูกเล่นอ่ะที่มันเป็นโทนสีมันเยอะมากเว้ยมันก็เลยรู้สึกว่าสนุกและดูแตกต่างอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเบเยรินเขาบอกเล่าได้ดีอ่ะแต่อย่างที่บอกการแต่งตัวเขาเขามีเล่นสีนิดหน่อยอยู่แล้วไงแต่เขาจะไม่เล่นแบบแรงอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะมันมัน represent ตัวเขาสุดๆเลยเว้ยรองเท้าคู่เนี้ย
ซึ่งผมว่าถ้าใครบอกว่ากีฬากับแฟชั่นมันเข้ากันไม่ได้ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยอ่าสมมุติถ้าแฟชั่นกับกีฬาเข้ากันไม่ได้
อืม อืม อืม
ทำไมต้องมีรองเท้าสีต่างๆ
อืม อ่าใช่
ทำไมต้องมีลายบนเสื้ออ่ะเพื่อให้แตกต่างเหรอแต่ทำไมต้องออกออกแบบดีไซน์นึกเข้าใจไหม
อืม อ่าใช่ เข้าใจเข้าใจ
อ่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่เข้ากันอยู่แล้วอ่ะพี่
อืมกว่า
ในชีวิตประจำวันนะ
อืม ต่อมามันจะมีตัวหนึ่งครับที่เป็นแบบ Arsenal Custom พี่โน่เล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆอ่ะไออันเนี้ยมันเกิดจากอะไรคอลเลกชันเนี้ยมันคืออะไรเพราะจริงๆอ่ะคนเห็นในโซเชียลเยอะมากเลยนะ
อืมอ่าจริงเสื้อนี้มันออกแบบโดยโฟโคเฮล่าซึ่งไอ้โฟโคเฮล่ามันเป็นแบบอ่าแบรนด์ที่
อืม อืม
custom เสื้อฟุตบอลอยู่แล้ว
ล่าสุดมันอืม
อ่าอย่างล่าสุดก็คือออกแบบเสื้อของเมสซี่สีทองอ่ะแต่เราจะเล่าถึงชุดนี้ของเบลินที่ใส่
อืม
ก็คือเขาทำเพื่อให้เบลินใส่ในอันนี้คือชุดอาร์เซนอลนะครับโลโก้มันจะเป็นปีหนึ่งเก้าสามหกถึงหนึ่งเก้าสี่ห้าพอเอามาใส่ในยุคนี้มันแบบผมว่ามันเข้ากันได้นะ
อืม ใช่
มันทำให้วินเทจแต่ก่อนอ่ะ
อืม
ค่อยๆกลับมาเรื่อยๆนะผมว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วแล้วเบเยรินเนี่ยคือเป็นคนที่แบบอย่างที่บอกอ่ะน่าจะเป็นไอคอนคนหนึ่งในสายแต่งตัวแบบติดวินเทจอ่ะซึ่งจริงๆเขาจะมีความเล่น แปดสิบ เก้าสิบ อยู่แล้วเนี่ยดูเต็มตัวคือเนี่ยสแล็กเลยนะสแล็กเอวสูงอ่ะกับเสื้อบอลอ่ะนี่ก็ยังกลับไปเหมือนเดิมว่าจริงๆอ่ะเสื้อฟุตบอลมันไปได้ถ้าสมมุติเป็นแบบโทนวินเทจนิดนึงจริงๆโทนสีแรงมากเลยนะ
อืม แค่เลือก mix and match ให้ถูกอ่ะ
อืม
ผมว่าชุดบอลอะไรก็ใส่ได้
ใช่จริง
เอาจริง
จริง
อ่ะอย่างเนี่ยดูข้างหลัง
อืม
เขาเติมแบบลายเสือดาวให้มันแบบมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะผมว่าผมผมชอบนะโคตรเท่เลยว่ะ
เท่เท่เท่คิดว่ามันเกี่ยวกับการที่มันเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ที่เรื่องของพิทักษ์สัตว์ด้วยไหม
ของสัตว์อ่า
ก็เลยใส่ลายเสือดาวมา
อ่ามีส่วนมีส่วน
ตอนแรกอ่ะแต่ว่าแบบตีความอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าเบเยรินมันเป็นนักฟุตบอลสาย speed เนาะ
อืม
ใช่ไหมเออก็
ก็เป็นแบบเสือดาวงี้เหรออ๋อ
เออใช่ก็เป็นไปได้แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือที่คิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวนะก็คือมันเป็นของพูม่า
อ่าพูม่าเสือดาว
อ่าพูม่าก็จะมีความเสือเป็นไปได้แต่จริงๆอ่ะจุดที่ผมชอบมากเลยนะคือถ้าสมมติเป็นลักษณะตรงคอเสื้อที่มันปกเนี่ย
อืมถ้าสมมติถ้าเราไปซูมดูนะ
เอออันนี้เขาเรียกแบบคออืม อืม
มันก็จะเป็นรูปเป็นแบบหมามีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่ามันก็ เขาเรียกว่า detail เยอะ
ใช่ detail เยอะ
อืมอืม
อันนี้มากแต่พอดี อ่ะต่อมา part ในแบบนี่ ภาพนี้อย่างที่บอกตัวบ่งบอกทุกอย่างว่าเขาอ่ะคือเป็นตัวตึงวงการแฟชั่น นี่ครับผมภาพที่เขาเดิน Paris Fashion Week นี่คือแบบเดินให้หลุยส์วิกตองเลยนะ โคตรไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยมันมันมายังไงวะพี่
คือจริงๆอ่ะคือเราเราก็เริ่มเห็นแบบเบเยรินอยู่แล้วในในเรื่องการแต่งตัวที่แบบจริงๆเขาเป็นคนใส่แบรนด์เนมนะ ใส่ Prada ใส่ไมซันใส่อะไรใส่
อืม
แอล วี อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าจะไปเตะตาเวอร์จิลเวอร์จิลที่เป็น
ฟานไดอะนะ
ไม่ใช่ <laughs> เวอร์จิลแอปโรที่แบบว่าเขาเป็น Creative Director ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ก็ทีเนี้ยคอลเลกชันเนี้ยเขาเลยได้มีโอกาสไปเดินแบบที่ Paris Fashion Week นี่ครับผมดูชุดถามว่าผมกล้าใส่ไหมผมโหยอมว่ะ แต่ถ้า
ไม่
เบ้าหน้าแบบเบเยริน
เออ
หรือถ้าแบบทิสซองโดอยากใส่
เออคล้ายอยู่นะ
เออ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 จริงๆ คุณรู้สึกไหมว่าทิสซองโดกับเบเยรินหน้าหน้าตาคล้ายกัน
ได้อยู่ได้อยู่
เออเนี่ย หรือว่าเป็นแบบทิสซองโดใส่อะไรน่าจะเหมาะเนี่ยครับก็ก็อันนี้แหละคือเป็นเป็นเซตที่แบบน่าจะติดตาหลายๆคนในสายแฟร์โอเค ต่อมาล่าสุดเลยครับเพิ่งน่าจะเพิ่งปล่อยมาไม่ถึงแบบสองอาทิตย์มั้งอันนี้ครับผม Adidas โอ จี นี่นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเขาคือไอคอนของสายแบบวินเทจไปแล้วแหละ ก็สไตล์ชุดที่ทาง Adidas เลือกให้เขาเป็นแบบเนาะเท่เนาะแว่นตาเอยตัวแบบเสื้อกล้ามเอยอันนี้คนไทยใส่ได้ไหมคุณคิดว่าชุดนี้
ผมว่าก็มีคนใส่นะ
เออ แต่ต้องแบบมีความแบบ
ชอบในแฟชั่นระดับหนึ่ง
อืม
กล้าที่จะแต่งอ่ะผมว่า
อืม ไปได้
ใส่ได้ใช่
โอเคอะดูกันเร็วๆ นี่นะครับผม เนี่ยผมชอบชุดนี้มากเลยอะชอบการที่
นี่แค่เกงวอร์มนะ
กางเกงวอร์มอะแต่ว่าเล่นกับแบบตัวผ้าพันคออะแล้วแบบดูโทนสีดิ คือมันไล่ earth เลยนะจริงๆแล้วลายนะ คือเบเยรินอะเป็นคนแบบใส่ earth นะ แต่ว่าจะใส่ earth มี detail เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยจริงๆโทนสีมัน earth นะ
มี มีลูกเล่นนะ มีลูกเล่น
ใช่เป็นคนมีลูกเล่นเก่งมาก แล้วก็เนี่ย mullet ไว้หนวดเนี่ย signature เลย โอเคอ่ะอย่างชุดเนี้ยก็เป็นชุดเดิมเนาะเท่มากแล้วก็เนี่ยเห็นป่ะและ present ความวินเทจยังเอากล้อง Handycam มาเล่นอ่ะ เออ สุดยอดอ่ะ
ไปหาดูกันได้นะ ใน YouTube ก็มี
ใช่โฆษณาตัวนี้ปล่อยมาแล้วโหนี่ก็อันนี้ look แบบเหมือนแบบเป็นแบบมาเฟียวินเทจเนาะมาตัดผม โอเค ต่อมาดูกันมาเยอะแล้วครับ everyday look เรือ
อ่ะ
เนี่ย อันนี้รวมความตึงของเบเยรินเลย เปิดไล่ไปเลย เทียรูป อันแรก อันนี้สไตล์อะไร คุณคิดว่านี่คือสไตล์อะไร
ผมว่านะ
อืมวินเทจได้ไหม
ก็วินเทจได้นะเพราะว่าทรงเขามันดูวินเทจอยู่แล้วอ่ะ
จริงๆวินเทจนะ อืม
นึกออกไหม
อันนี้น่าจะเป็นแบบปีปีหลังๆแล้วเนาะ จริง ๆ เขาเท่นะ การที่แบบว่าแต่งวินเทจแต่แบบเลือกเป็น all black อะคือเราเราชอบคิดว่าการแต่งตัววินเทจมันจะต้อง base ด้วยยีน
อืม
เออหรือสแล็กแต่เนี้ยคือแบบก็ดูมีความแบบ all black ไปเลยแต่รอดอะซึ่งจริงอันเนี้ยคนไทยใส่ได้
ได้สบาย
ใส่ได้จริงๆ ชุดนี้เป็นแนวฮาวายเนาะแล้วก็จริงๆ ชุดนี้เท่มากเลยนะ คือมีความแบบเล่นสีเล่นลายทางกลับมาเหมือนเดิมเบเยรินเนี่ยคือเป็นเจ้าพ่อลายทาง คือเท่แล้วก็จริงๆอ่ะเบเยรินกับทรงผมยาวอ่ะเป็นอะไรที่แบบเขาค่อนข้างแบบไวและเข้า
ถูกกันนะมันถูกกันนะ
อันเนี้ยมันก็จะมีความวินเทจเหมือนเดิม แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือ Iconic ของการแต่งตัววินเทจอันนึงมันคือกางเกงยีนเนาะเออแล้วก็แบบตัวเสื้อที่มีลายทาง อันนี้ก็ไปเร็วๆได้ อันเนี้ยมีความแบบไอ้นั่นนะแฟชั่นไอคอนนะ
อันนี้ออกงานออกงาน
เออชุดออกงานจริงๆการเลือกแบบโทนสีอะเลือกดีมากเลยนะ คือเป็น black and white คือแบบเสื้อคลุมมีความแบบเลื่อมๆเพื่อให้แบบ detail มันเด่น กางเกงเนี่ยก็แบบจริงๆแบบเลือกมาเป็นลักษณะแบบเอวสูงเหมือนกัน แต่ว่าขาแบบก็เป็นขากระบอกปกติ ก็เข้าดี จะมีความผ้า จะมีความแบบผ้าผ้าธรรมดาเลยเนาะ รองเท้าก็เลือกสีขาวมา ก็จริงๆอ่ะการการแต่งตัวในสไตล์ที่แบบบนขาวล่างขาวอ่ะเว้นอ่ะ layer เป็นสไตล์หนึ่งที่แบบ
basic อะแต่งตัว basic อันเนี้ย
มันเป็น basic มันเป็นสไตล์แต่งตัวแบบ all white all black แบบ basic เลย
อืม
ซึ่งใครก็แต่งได้
ง่าย
เล่น layer หน่อย สองชิ้นในเติมอีกชิ้นนึง แต่ว่าการเลือกใบเล็กเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้แบบมันพอดีพอดี
ๆอ่ะมันทำให้ดูแบบมีลูกเล่นขึ้น
อืม อืม ใช่
ชุดนี้มันยังไงครับ
ก็จริงๆอ่ะมันก็ยังเป็น based on ด้วยความวินเทจแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออย่างประเทศเราเรียกลายสกอตเนาะจริงๆต่างประเทศเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่า flannel
flannel ใช่ไหมก็คือ flannel ก็คือเสื้อลายขวางป่ะ
ใช่เป็นลาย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 ตาราง
ลายตาราง เนี่ยการการเลือกสีกลับมาคือเลือกตัวเสื้อเนี่ยให้เป็นแนวแบบสี earth รองเท้าไนกี้กางเกงสีดำเนี่ยเขาจะเล่นอยู่แค่นี้เลยเขาเป็นคนใส่ใส่ตามสไตล์ของแบบคนแต่งตัว earth เลยนะ
อ่ะแต่ถ้าดูถ้าดูดีๆอ่ะส่วนใหญ่เบลินมันจะใส่แบบอ่ามี
ดำ อืม อืม
layer
อืม
อ่าอย่างข้างนอกตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง
อืม
มันจะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่ามันมีลูกเล่นมีอะไรมากขึ้น
ใช่เป็นเป็นคนแต่งตัวมีลูกเล่นมากแต่ว่าก็จะแบบอืม
อืม ใช่แล้วก็ อย่างแบบต้องต้องมีแว่นมีนาฬิกามีทุกอย่างอ่ะเขาเรียกว่าต้องมี accessory ครบตลอดคนเนี้ย
อืม อ่าใช่เออเออความเป็น Hector Bellerin ต้องมีแว่นตา
อืม ใช่
ดำแว่นกันแดดเท่เท่อันนี้เท่โอเคเนี่ยชุดนี้ฉีกมาเลยนะคือเป็น hoodie นะเป็นเป็น
เรียบ
hoodie นะมีความแบบเป็นฮิปฮอปแฟชั่นคือฮิปฮอปอะสไตล์การแต่งตัวมีสองแบบเนาะมีแบบฮิปฮอปเลยอะฮิปฮอปเลยก็คือแบบนึกตัวอย่างเหมือนเราเห็นแบบ fifty Cent แบบอะไรแต่งสมัยก่อนกับฮิปฮอปแฟชั่นที่เป็นสมัยใหม่เช่นแบบ
ๆอืม สมัยนี้
Travis Scott เช่นแบบเหมือน เอแซป Rocky อะไรเงี้ย อันนี้มันจะมีความแบบเล่น
อืม
hood แบบนั้น แต่จุดที่ผมชอบของรูปนี้นะ คือสไตล์ของภาพอะที่มันอยู่ใน hoodie อะมันก็ยังมีความวินเทจเว้ย เนี่ยเห็นป่ะ เป็นรูปแบบสไตล์วินเทจอยู่ดี ซึ่งแบบก็ยังคง represent ความเป็นตัวเขาได้เป็นอย่างดี เท่ อันนี้แบบมีความแบบ oldie เลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเป็นเป็น casual แบบวินเทจ จริงๆมันมีความวินเทจด้วยด้วยปก
ด้วยลุคเขาอีกแล้วอ่ะผมว่าด้วยลุคเขาอืม
ด้วยลุคด้วยผมด้วยแบบปกเนาะ พี่ว่าปกอ่ะมันมีความวินเทจซึ่งแบบโหเท่
อืม
อันนี้แบบใส่ตามได้แล้วในชีวิตประจำวัน ถ้าสมมุติแบบไม่ self เรื่องหุ่นก็อาจจะใส่ให้มันแบบไม่ต้องแบบฟิตขนาดนี้
อืม
ก็ไปต่อได้ นี่หูหมวกพาด้า อันเนี้ยมาจริงไฮมาก ก็จริงๆอ่ะลุคเนี้ยคือเท่นะ คือแบบเล่นด้วย bucket Prada ที่ค่อนข้างจะแบบมีความเป็น
เท่ได้มันคือ
signature ของการแต่งตัวยุคเนี้ย
อืมก็อย่างที่ผมบอกว่าเขาเป็นคนแบบใส่มี
ก็ อืม
layer ตลอดอะลองดู
ใช่ อันเนี้ยโคตรเท่ วินเทจแบบวินเทจสุดๆยังทรงผมแล้วก็แบบโหข้างในน่าจะเป็นน่าจะเป็น
วินเทจอ่า
แอล วี เนาะมันมันเป็นความกล้าในการแต่งตัวเนาะน้ำเงินแดง
ขาว
เดือดมากอะน้ำเงินแดงขาวเดือดมากอะแล้วเนี่ยกางเกงถ้าเห็นขอบขอบเนี่ยมันจะเป็นแบบสีน้ำเงินเหมือนกันก็คือ match คู่สีดีแหละจริงๆใส่ได้ใส่ได้แต่ก็ต้องลองแบบ base ดีๆเช่นถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะ base กางเกงให้มันเป็นแบบสีขาวหรือสีดำเออให้มันยังอยู่สามสียังพอรอดแต่จริงๆถ้าขาวก็ดีสุดอะตัวเนี้ยเป็นเป็นสไตล์แบบโปรดของผมเอง
อืม
ก็คือแบบมีความแบบใส่โปโลแขนยาวโปโลแขนยาวแต่ว่าเล่นลายทางอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าโปโลอย่างเงี้ยถ้าใส่มันโค้งหน่อยอ่ะเออแล้วเป็นลายทางมันจะช่วยพรางหุ่น
อ
อื
ื
มอืมก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ม มันจะทำให้ดูผอมลง
ใช่มันทำให้ดูผอมลงเพราะว่าลายทางอ่ะเป็นเป็นคู่กัดกับเรื่องของน้ำหนักอยู่แล้วถ้าใส่ฟิตอ่ะมันจะค่อนข้างแบบลำบากโหตัวเนี้ยสวยมากโหต้องชมคนเลือกอ่ะเออคืออันนี้โชว์
อ่า
taste อ่ะคือสุดท้ายอ่ะลายที่เล่นอ่ะถึงแม้จะเป็นลายที่มีความแบบดู detail เยอะอ่ะแต่ว่าสีอ่ะมันก็มีแค่สองสีอยู่ดีอันนี้น่าจะมีคน story นี่ชีวิตประจำวันสุดๆเลย
รีสเนลสัน
เขาเป็นใคร
เขาเป็นเด็ก academy ของอาร์เซนอลครับ
ปัจจุบันเพิ่งยิงไปด้วยใช่ไหม
รีสเนลสันเพิ่งยิงไปสองประตูไปล่าสุด
อืม อันนี้นี่เป็นย้อนไปสมัยก่อนเนาะที่แบบเหมือนลินเนลสันมันต้องถ่ายแบบแล้วก็แบบเบเยรินเขาไปเป็นสไตลิสต์ให้โหก็ดูเนี่ยชุดมาทำงานบอกอยู่แล้วว่าเนี่ยสายแฟร์
<laughs> เมืองหนาวเมืองหนาว
เออเมืองหนาวเหมือนเดิมสามสีเบเยรินจะใส่ไม่เกินสามสีจริงๆอ่าโอเคก็อันนี้รูปสุดท้ายเนาะที่เราหามามันก็จะเป็นแนวแบบเหมือนพาด้าทั้งชุดเลยอันนี้น่าเป็นถ่ายแบบให้ จี คิว ก็จริงๆแล้วการเลือกชุดของเขามาเนี่ยโหน่าสนใจมากคือข้างบนเป็นแขนยาวแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นขาสั้นเออ
เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกระโปรงซะหน่อย
อืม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 ก็ค่อนข้างแบบ match ดีอ่ะอันเนี้ยแต่งตามยากหน่อยถ้าเป็นทรงนี้ต้องต้องต้องมั่นใจโอเคอ่ะเท่าที่ดูมาเนี่ยคุณถอดสไตล์การแต่งตัวของเบเยรินอ่ะถ้าให้นิยามอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาอ่ะสนุกกับการแต่งตัวแบบไหนบ้างในมุมของคุณอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าเขาแค่ชอบในแฟชั่นอะ
เออ
อย่างที่ผมบอกเขาเป็นแค่เขาไม่ได้เป็นแค่เด็กเขาเป็นนายแบบเลยอะเขาเป็นนายแบบ
ใช่ อืม
ที่ชอบการเตะบอล
อืมจริงจริงก็
อย่างนี้ดีกว่า อ่ะอย่างล่าสุดปีล่าสุดเพิ่งเล่นให้บาร์เซโลนา
อืม
อ่าหกนัด
อืม
หกนัดนะ
เออหกนัดแล้วไง
เป็นตัวสำรองของสำรองอีกนะ
โห
ผมว่าผมเศร้ามากผมไปเป็นนายแบบผมไม่เตะบอล
<laughs>
เออหกนัดสามนัดเป็นตัวจริง
อืม
อ่ะอีกสามนัด
อืม
สำรอง
อืม
ซึ่งในสามนัดเนี่ย
อืม
แพ้หมดเลยแพ้หมดเลยนะ
เออ
ไปบอลถ้วยสามนัดใช่ไหมเจอบาเยิร์นอีก
อืม อืม
สามศูนย์ อีก
ร่วง
เรียบร้อย เป็นผมผมก็ท้ออ่ะ
อืมอืมอืมแต่ว่าเนาะก็เหมือนเจอทางอ่ะเจอทางที่น่าสนใจอ่ะของตัวเองก็โอเค
อืม
ผลงานในสนามก็เดี๋ยวว่ากันเนาะแต่ว่า based on ก็นักฟุตบอลนะ
เป็นนักฟุตบอล
เออก็ต้องอย่าลืมนะ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Main Thing EP นี้เนาะ Hector Bellerin แล้วก็
นักฟุตบอลที่เป็นนายแบบ
เออนักฟุตบอลที่เป็นนายแบบ
อืม
มีพาร์ทไทม์เป็นนายแบบ มีพาร์ทไทม์เป็น fashionista นะครับผม
แล้วก็ Creative
Director
Director แล้วก็นักอนุรักษ์ครับ
นักอนุรักษ์นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ Main Thing EP นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอยากรู้เรื่องสไตล์เนาะผมใช้คำว่าสไตล์หรือว่าไลฟ์สไตล์ของแบบนักฟุตบอลนักกีฬา หรือคนในวงการกีฬาคนไหนคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ
นักกีฬา
ถ้าผิดพลาดประการไหนอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผมแต่ก็จะอยากจะพยายามหามาอัปเดตให้ได้ดูเนาะครับผมเนาะคุณโน่เนาะ
ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ
อี พี หน้านะครับผม
เมนติง
Main Thing ครับ สวัสดีครับ